มะเร็งในสมอง
มะเร็งในสมองครับเป็นมา5 ปีครับแล้วรักษายังไงบ้างก่อนหน้านี้
ค่ะ ก็ ไปฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรี2 เดือน
อ๋อ ครับ
หมอก็ให้กลับมาบ้าน
ตอนปี52อะนะไปฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรี 2 เดือนแล้วหมอให้กลับบ้านอะไรยังไงต่อ
จ้ะ ก็ให้ไปเช็ค ตอนแรกก็เดือนละครั้งหนักเข้าก็3 เดือนครั้งหนักเข้าก็6 เดือนครั้ง
ครับ
หนักเข้าก็ปีละครั้ง
ครับ
ทีนี้ก็หมอก็สั่งหยุดเพราะว่าโรคมันไม่กำเริบ
โรคไม่กำเริบ
จ้ะ
ครับก็คือสั่งหยุด
จ้ะ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้ฉายแสงแล้ว
ไม่ได้ฉายนานแล้ว
แล้วก็รักษายังไงตอนนี้
ก็ทานยาเนี่ย
อ๋อทานยาตรงนี้เนาะก็คือตรงนี้ครับแล้วก็ให้ดูนิดนึงนะพอลิน่าเคยดีครับน้องสาวเป็นคนแนะนำคือพี่ชยาภาพงสมบัติเป็น
น้องสาว จ้ะ น้องสาวก็แนะนำ
upline ผมเองเนี่ยแฟนเนี่ยสวยขึ้นเยอะเลยนะนครสวรรค์ครับทีนี้ผมอยากดูนิดนึงว่าไอ้ที่เป็นมะเร็งที่กระดูกเนี่ยนะที่ตรงสมองเนี่ยนะมันเป็นยังไงบ้างถ้าผมจะรบกวนให้พี่เปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับครับ อ๋อจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะตอนแรกมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
อ๋อ ตอนแรกจะใหญ่กว่านี้อีก
ค่ะอันนี้อายุมันเยอะแล้วค่ะ
อ๋อ ยุบไปเยอะแล้ว อ๋อสาเหตุที่ยุบเพราะว่าที่ว่าทานยาพอลิน่าเคดีใช่ไหม
ทานยากล่องนี้แล้วก็
ทานตัวนี้นะครับที่พอลิน่าเคดี
ก่อนนอนก็ชุบสำลีทาด้วย
มันเป็นแผลหรือว่าเป็นไง
ไม่เป็นแผลแล้วทาให้มันยุบ
อ๋อทานมันยุบ
ถ้าเวลาปวดก็ทาหาย
อ๋ อ
ไม่ต้องทานยาเม็ด
ไม่ต้องทานยาเม็ด
ค่ะ
คือทานพอลิน่าเคดีนะแล้วก็พี่เขาเนี่ยเอาสำลีชุบ
ทา
ยาไอพอลิน่าเคดีเราแล้วมาทาที่ศีรษะ
โปะไว้ตรงหัวโหนกๆนั่นนะ
อ๋อเวลาปวดนี่ก็หายปวดได้ด้วย อ๋อก่อนหน้านี้บวมกว่านี้อีกนะเยอะไหม
เยอะ
เยอะเลยนะ
ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้
ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้เลยเวลานั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับทานพอลิน่าเคดีมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ปีกว่า
ได้ไหมปีกว่าทานมาต่อเนื่องอะนะ
เนี่ย
ครับแล้วที่พี่ประทับใจทานตัวนี้เนี่ยนะประทับใจยังไงบ้างครับที่อาการที่เราเป็น
ก็ทานแล้วก็ดีขึ้นอ่ะ
นะครับ
ที่กระดูกมันเคยอย่างนี้มันก็ยุบลง แล้วเคยปวดนู่นนู่นนู่นเนี่ยมันก็หาย
อ๋อจะมีการปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรประมาณนี้อ๋อแล้วก็หาย
ค่ะ มันจะตอดอ่ะ
อ๋อ
ตอดมันเราเป็นหนองเป็นอะไรแบบเนี้ย
ครับและยาที่หมอสั่งที่หมอให้ทานนี้ได้ทานอยู่ไหมตอนนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยตอนนี้คือทาน
จ้ะ
พอลิน่าเคดีอย่างเดียว
จ้ะ
เป็นเวลาปีกว่าแล้วใช่ไหมครับวิธีทานยังไงบ้าง
ก็ครั้งละฝา
ครั้งละฝา
ตอนใหม่ๆก็ครึ่งฝา
ครึ่งฝา ครับ
ตอนนี้ทานครั้งละฝาเช้าเย็น
ครั้งละฝาเช้าเย็น
จ้ะ
นะครับครั้งละฝาเช้าเย็น
พอก่อนนอนถ้าปวดก็ชุบสำลีทา
พอเวลาปวดที่ตรงนี้นะที่บวมๆเนี่ยก็ชุบสำลีทาแล้วมันหายเหรอ ทาแล้วหายด้วยไม่น่าเชื่อเพิ่งเคยได้ยิน
ไม่ต้องทานยาเม็ดเลย
เวลาปวดนะเหมือนคือไม่ต้องกินยาแก้ปวด
ไม่ต้องมียาแก้ปวดอ๋อทานพอลิน่าเคดีเราเนี่ยนะ
ไม่ต้องเลย จ้ะ
โอ้โหเยี่ยม
จุ่มสำลีแล้วก็โปะตรงหัวโหนกๆอ่ะมันก็จะดูดให้หายปวด
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ครับในเคสต่อไปเนาะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ